คือกัญชาเนี่ยมันเป็น สมุนไพรโบราณมาแต่เดิมนะครับ แต่เราก็ถูกฝรั่งหลอกให้ทำเป็น ยาเสพติด อันนี้การที่ปลดล็อกได้เนี่ย กัญชานี่ก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เราจะต้องไม่ต้องไปซื้อยาจากต่างประเทศเข้ามา อย่างที่เคย เพราะกัญชาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยรักษาสารพัดโรคทุกชนิดนะไม่ ว่าจะเป็นเบาหวาน เป็นความดันเป็น โรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะตัวเราเองเนี่ยก็รักษาได้นะครับ นอกจากนี้ก็มะเร็งก็
นะครับ แล้วก็ที่นี่จะเป็นจุดสำคัญที่
ซื้อยาจากต่างประเทศเข้ามา อย่างที่เคย เพราะกัญชาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยรักษาสารพัดโรคทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน เป็นความดันเป็น โรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเพราะตัวเราเองเนี่ยก็รักษาได้นะครับ นอกจากนี้ก็มะเร็งก็ จะได้รับการรักษาเป็นอย่างดีจากกัญชา ครับ ก็หวังว่าการเปิดคลินิกในครั้งนี้ก็จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนทั่วไป รวมทั้งคนที่ป่วยหนักทั้งหลายด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีครับที่เราจะเปิดคลินิกวรดิถีคลินิกเวชกรรมและก็วรดิถีคลินิกกัญชาทางการแพทย์รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนวรดิถีและเครือข่ายเราได้รับ เกียรติจากท่านนายกอบจ.คือท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างมาเป็นประธานในพิธี กับผมก็ คิดว่าการนำกัญชามาใช้ทางการแพทย์ทั้งการปลูก การเรียนรู้ในศูนย์อบรมการเรียนรู้ แล้วก็การนำไปใช้ที่คลินิก จะเป็นประโยชน์กับมวลมนุษย์ของเรานะฮะครับก็ สามารถมาติดต่อใช้บริการได้ครับ